นะนำอยากจะให้โยมไปว่าอะไร พวกเราจะได้เห็นศรัทธาของชาวพุทธในอดีต ศรัทธาผู้คนยังไงต่อเนื่องเป็นพันปี แล้วศรัทธาไม่ธรรมดาเจาะภูเขาหินหินแกรนิตนะ สร้างเป็นวิหารเป็นเจดีย์เป็นรูปสลักพุทธปฏิมา และต่อเนื่องกันเป็นพันปีอ่ะ ใช้วิริยะอุตสาหะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะ จึงอยากจะไปสร้างวัดไว้ใกล้ๆ เพราะเมื่อปีที่แล้วได้ไปดูแล้วก็ ไปนั่งสวดมนต์ถ้ำหมายเลขยี่สิบเก้า ของแอโรล่านะโอ้โห สวดมนต์ไปเนี่ยเราใส่เสียงเข้าไปห้าสิบเดซิเบลนะ มันสะท้อนมาร้อยแล้วอัดไปร้อยมันสะท้อนมาร้อยห้าสิบอัดไปร้อยห้าสิบมันสะท้อนมาสองร้อยโอ้โห แค่สวดมนต์อย่างเดียวแต่มาก็ใกล้ใกล้ได้ขั้นใดขั้นหนึ่งเลยนะ ถ้ำถ้ำหมายเลขยี่สิบเก้า
หมายเลขยี่สิบเก้า
นะโยมไปแล้วไปนั่งสวดเลยสวดแล้วมันมีเสียงสะท้อนมามันเหมือนกับเราอยู่ในห้วงแห่งมนต์ นะเรากับเสียงเรากับถ้ำเรากับโลกใบนี้มันเป็นอันเดียวกันเลยนะ นี่บอกไม่ถูกสภาวะที่มันเกิดตรงนั้นนะก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสต้องไปสร้างวัด ไว้ใกล้ๆเผื่อว่าญาติโยมได้ไปก็ <coughs> อยู่วัดแล้วก็เดินไปนั่งภาวนาสวดมนต์ที่ถ้ำ อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ตั้งใจไว้ แล้วก็พอเสร็จที่นั่นก็จะตั้งใจกลับประเทศไทยละนี่วางโครงการไว้ก่อน เพราะเอิญแต่มาจบ จบสายวิชาเอกปรัชญา เป็นเป็นวิชาที่